จ้าสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้กะ บ่มีหยัง <laughs> มาเกี่ยวข้าวตามเคยเพราะว่า ฮอดฤดูเกี่ยวข้าวแล้วเนาะช่วงนี้กะข้าวอันนี้ก็จะเป็นข้าวไร่เนาะ นี่ก็ซื้อ แฟนต้ามาให้ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ป้าลุงเนาะ เพราะว่าวันนี้ ป้าลุงแล้วก็มาเกี่ยวข้าวช่วยนะวันนี้ แล้วก็ จ้างแรงงานมาด้วย อันนี้จะเป็นข้าวไร่ส่วนข้าวนานี่คือยังไม่ได้เกี่ยวนะทุกคนข้าวข้าวนายังเขียวอยู่ครับ อันนั้นจะเป็นข้าวนาเนาะ ข้าวนายังเขียวอยู่ข้าวนานี่อีกประมาณมู่ สามสิบกว่าวันก็น่าจะได้เกี่ยวอยู่ ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงตรงนาแล้ว ฟ้าเพิ่งจะมาจากบ้านไปทำธุระอยู่
บ้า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  อ้าวก็จะสิกวนเพียมูลก็บอกว่าข่อยนั่ง
มาถึงแล้วนะทุกคนตอนนี้
เอาไปไว้มองมันสิเกาะได้
ที่ว่าหอยบ้านน้องหยงมาก้นมือนั้น
มองก็ไฟแม่แล้วสิจ้า
นี่ได้ไผ่อันไผ่จะกินแฟนต้าอยู่นี่เด้อ
ไอ้ไว้มันเสียไงเดี๋ยวข่อยไปถึงไว้
น้ำแข็งอยู่ใส่ละ
โอ้เห็นว่ากับคนเป็นอยู่
เอาหลอดไฟกันบ่นี่
บ่ได้ว่าคนบ่เป็นเด้
อาคาตา
ให้สิกินแฟนต้า
กินอันนี้ใส่พอดีเมา
เออเอ้ยเมาก็ล่มนี่นี่แหละเว้ย
นอนเนี่ยละเอาพ่อปูให้เพิ่นละ
เดี๋ยวมาสิยอมเมา
คือบ่เอาน้ำแข็งไม่เพิ่นน้ำเลยลูกเพิ่นก็ติดเจนะ
นี่ทุกคนนี่จะเป็นข้าวอัน ข้าวนาตัวนี้นะ
อัน ไข่ยำกินหน่อยๆ กาซิโลเพิ่นบ่มา
คือช่วงนี้ไม่ได้หนาวนะทุกคนอยู่ที่อื่นอาจจะหนาวแต่ว่าอยู่ที่บ้านนี่ยังร้อนอยู่เลยปีนี้อากาศ คือร้อนมากเลยทุกคน
มันก็เป็นตาสั่งได้ยามอยู่กับบ่มา มาคิง ลงไปเลยนอนพุ่น
ก็เดินมาเอาน้ำแข็งให้ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ป้าลุงตอนนี้
อยากให้มันไป ได้แล้วก็กินดอกไปกินน้ำยิน
เอา
อันนี้อยู่กับการให้กัน
ฝานไปใส่หรอ
นั่นบาทนี่ เนี่ยให้แล้วมาก่อนจังเอา
นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
หาได้อยู่ดอกครับ
โอ้ยย่านบ่รอดนะ
พรุ่งนี้ละเจ้าค่อยแก่สิไป
เนี่ยตุ่มเห็นบ่ญาติบ่รอดบ่ค่ะ
<laughs> จังใด
ไปรถเฮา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 บ่ขอจองคิวไปนำนะจ๊ะ
กลายเป็นมือสังหารอุ้มหัว
แต่ว่ากับการ
กัน
เขาพันนั่นตั้งเป็นนอนพอนะ
โอ้แซว
อันนี้ยังบ่
ถ้าผมแต่งงาน
ตอนนี้ผมก็
เป็น
ลูกชายผมผมบ่เท่าใด
จะลงมือเกี่ยวแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็เอาเกี่ยวเอาอะไรมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
เพราะว่าโอ้ของเขาเจ้าระบบ
เออ
ซื้อ
เป็นไหม
นี่
บ่แล้ว
นี่ก็จะเป็นเกี่ยวจะเป็นอุปกรณ์ในการเกี่ยวข้าวนะทุกคน
จะทำไหม
แต่เขาให้บ่แม่นหน่อยเด้อนี่
มันมีเม็ดฟอง แค่นั้นบ่คือเขาให้
อย่าว่าจ้ามท่านบอก
หน้าจ้างดีเขาให้ก็บ่ขึ้นหน้าเขาเจ้าเขานี่แหละใส่
บักน้องมันตั้งกล้อง มันเป็นเม็ดตรงตรง
แต่ว่าคะแรงสิได้เกี่ยวบ่ล่ะนี่
บ่แรงเย่บ่แรง
ฝนตกอันลากลา
เขาให้ก็บ่แม่นหน่อยเด้
แต่ลากหลางสิสิใครอยู่เด้เนาะ
อจะว่าหน่อยบ่แม่นเด้อ
นี่แหละเห็นมัน
อ้ายเอ้ย
เป็นหมากมันเต็ม
อืม
หน่วยเต็มหมากเต็มหน่วย
อืม
ขนาดซ้ำนี่ที่นะอันพอซ้ำนี่ที่
นี่
อุ้ยเขาบางน้อยก็ห้องเป็นก็เอาก็เขาพ่อใหญ่แก็บ
อย่าว่าเด้อ
เขาอีแม่มโอ้โอ้โอ้เจ๊เขาป้าใส่เข้าไป อืมสิไปโลกพระอังคารหรือพระจันทร์ก็มึงไป
เจ้าสิมาเล่มมันซุมมื้อนี้
ทิมหลายก็เอาแม่นั่นแม่
มันบางเบาๆก็
พร้อม
อืมบ่เป่าแล้วก็ตาย
ว่า
ที่เห็นว่าเบาเนาะ
เอาแนว
แต่บ่มีหยังสีเขานี่เออแม่นบ่ไป
เฮ้ยก็มูจากว่าแนวเป็นซั่นเนาะพี่
สีไว้อีก
เขาก็เอามาใส่ปีแรก
เห็นหน่อยๆอย่าว่าหน่อยเด้อ
ปีที่สองอย่าไปคิดว่ามันสิได้สีใส่นะ
เขา
เอาแนวใหม่
คือมือนี่เขาให้อีทางอ่อนเด้บ้านน้องยางเขาเจ้า
ในขณะนี้มีน้องหมอมึง
ขนาดนี้บ่ได้เต็มกำกะ
แล้ว
นี่จะ
กะนักเนาะ
นักหัว
ไม่ใช่น้อยเด้อเขานี่ แม่น
โอ้
มากดีห่วงดีนัก
แกบอกชวนนั่นได้ที่หน่อยเพราะว่าเป็นโคนเป็นโคนเป็นเขาที่เขา
นักพอนักพอมือเขาดีพร้อม
กองเหยียบอีก อันนี้มันเป็นข้อสามที่สองมันมีทั้งสองโลนะ
เขาเฮ็ดขายเจ้าหมดหรอก
ไว้บังน้องมันเก้าสามสิบห้าตัว
โอ้ ย เย้
น้องว่า
เก้าสิบห้า
หืม
เอาเก้าสิบห้าศอก
นี่บ่
อืม
งาน อันข้าวข้าวเหนียวจะเอาเก้าสิบห้าศอกข้าวจ้าวของเรานี่ฮะจะเอาอัน
ยานั่น ยานั่นบ่เอาบ่
ห้าห้าสิบเก้าศอกพอ
อืม เห็นว่า
เขาจะเอาสองร้อยมันจะหลายโพด
มึงไปขนมาจากฝั่งลาวผลจังกี่พอ ขนฝั่งไทยมันบ่พอดอก
อืม
ตาละบันเอวไป ทางก่อนยานั่นบ่เอาที่เอาซิมบ่
เอา
บ่แม่นหน่อยเด้เย้เขาอยู่นี่
มีจังอยากได้หลายๆยาบังเขาเพิ่นมือจักเขาดิ เทศเด้
ดินซ้ายมาหนึ่งที่งามเหรอ
มาเย่หาโมงแล้วมึงเข้ามานั่ง เชี่ยแม่ยังไม่เขาพ่อเขาแม่เขา
ถ้าที่แรกเราตัวบัดนี้เฮ็ดหยังบ่นะพ่อเจ้า
อืม ผมเมื่อยนี่ผมก็ได้
ดินซ้ายมาหนึ่งงามเหรอ
บ้านนี้มีแต่ โอ้สังกดพองเลยแต่ขาด ใจขาดกูมึงบ่ได้ใจขาดแฟนกูก็
สู้มานี่เราสู้
บ่ดีหลายก็ได้ เกิดขึ้นมาบักข้านี่ตั้งบ่ดีตัว
อันเพลงอย่างโอ้ยใหญ่ เพลงบอกผมร้องว่าหันไหม
กูละทูนเนี่ยตัวเขาตั้งบ่ดีพอมันตาย
อันงัดทั้งงัดผมจำได้ยังก็
แอวลั่นปัด
เออแอวลันปึด แอวลันปึด
ต่อไปบ้านอะไรจ้อย
<laughs> เวลาผัวยกขาไหลก็เลยแอวลันปึดอีกตัวเนาะ
ยังมาเพียงแต่ตัวกันได้
ดังตัวเนาะ
ถึงที่บ้านนี่ดังบ่
เพลงคนเกิดเนาะแอวลันปด
ตายแล้ว
มันมีคือ ร้องเพลงเห็นบ่มาลองก้องแกง
เออแม่เสียเนาะไอ้เนาะ
เสียงก็บ่ดีได้ละแห่งมาลองมาเล่งบ้าไปยัง
เอา
มาลองก้องแกงมันก็ยังดังเนาะ
เห็นบ่ เย้ ตอนยัง เออบักกอลองกองเนี่ย
นั่นเดียวบักมา
แต่ยังดังเลยบักกอ
ว้าย
ลองก้อง
ลองกองอ่ะ
บักอันนั้นเด้อ
แกง
เออบักกอลองกองเดี๋ย
บัดนี้ นี่แก้วอยู่ข้างก็ไม่บอกเขาสิ
เมื่อนั้นผมจ้างเขาแก่ไปเกี่ยวลุ้นผมได้งานนี่จ้างหัวเขาแล้วดีดีที่แบบว่าแล้ว
เจ้ากินยาสมุนไพร
โอ้
ดีอยู่
ยเท่านี้
หลาย
นี่
เนาะพี่ตุ่ม
จักให้เฮาเป็นเฮือน
แต่ว่าเราเสียรถเกี่ยวหลับจ้างหัวเขาแล้วดี
บ้านนี้
เขาก็กินยาเส้นละ
นี่หนึ่งคิวแล้วป่ะนี่ไปร้องเบิ่ง
ยาสมุนไพรเป็นขวด
เอารถเกี่ยวก็ไหวดอกก็จะเป็นจังซี่
ทางตะวันออกเฮียนเนาะ
ไปนี่เมฆ
ครับ
แรกว่าสิเกี่ยวเองมาไหว
ไปยังไดบ่มีรถเด้ ส่วนเข้าตรงนี้ก็ จะเกี่ยวเมื่อวานนะทุกคนเนี่ย เมื่อวานเกี่ยวเมื่อวาน เสร็จ แล้ววันนี้ก็จะมาต่อโซนนี้ไปเลยนะ อันนี้จะเป็นข้าวให้ ข้าวให้แต่ว่าเป็นข้าวเหนียว นี่ คือปีนี้มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่า ฝนตก เยอะไปมันมันทำฝนตกทำช่วงที่มันกำลังเป็นเกสรเนาะ เกสรมันหล่นก็เลยแบบทำให้ข้าวไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ก็ยังโอเคอยู่ ก็ยังสวยอยู่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นข้าวที่มันอ่อนก็เลยแบบ ปล่อยมันไว้ก่อน ถ้าถ้ามันแก่ก็ค่อย มาเกี่ยวเอาเนาะ ข้าวไม่ทันกัน วันนี้ก็ได้แรงงานมาเกี่ยวช่วยนะ วันนี้ก็หลายคนอยู่ก็มีตาแกบใหญ่นา แล้วก็มีพี่น้องป้าลุงอาอามาช่วยด้วย แล้วก็มีแรงงานด้วยวันนี้ ก็จ้างแรงงานมาเกี่ยวช่วยด้วย หนึ่งคนเนาะ นอกจากนั้นก็เป็นป้าลุงที่เพิ่นมาเกี่ยวช่วย
ตอนนี้ก็เย็นแล้วผมก็จะได้กลับบ้านก่อนเด้อทุกคน สำหรับวันนี้สบายดี